สงครามมิติราชัน เล่มที่สอง บทที่ สองขีดหนึ่ง นอกจากขาดอาวุธหนักแล้ว พวกเขายังไม่มีแม้กระทั่งน้ำหรืออาหาร ถ้าขาดปัจจัยทั้งสองอย่างนี้ หากพวกเขาเกิดถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่ง มีโอกาสสูงมากที่จะตายเพราะขาดน้ำและอาหาร มือใหม่อย่างพวกเรา คิดว่าตัวเองมีประสบการณ์เพราะเอาชีวิตรอดจากหนังสยองขวัญมาได้ แต่ความจริงแล้ว พวกเรายังไม่พร้อมอยู่หลายอย่าง จากนั้นเราก็ก้าวเข้ามาที่นี่ ราวกับว่ากำลังมาทัศนศึกษา เจิงถอนหายใจ ส่วนหลานทำท่าพยักหน้าขณะที่เธอกำลังมองหาบางอย่างบนผนัง เจิงจึงเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ เธอกำลังมองหาอะไรอยู่ เธอตอบโดยไม่หันศีรษะกลับมา แล้วเธอก็พูดว่า นี่มันเป็นยานอวกาศสมัยใหม่ อาจจะมีเครื่องมือสื่อสาร เทคโนโลยีสูงอยู่ เพราะตัวละครจะต้องสื่อสารกับคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เธอกำลังพูด เธอก็เหลือบไปเห็นอุปกรณ์ที่มีปุ่มกดแขวนอยู่บนผนัง เมื่อเธอลองกดมัน มีเสียงดังออกมาจากด้านบน ซึ่งเป็นเสียงเดียวกับการเชื่อมต่อ แต่ไม่มีใครอยู่อีกด้านหนึ่ง หลานแตะหน้าผากของเธอ มีปุ่มมากกว่า สี่สิบ ปุ่ม สมมติว่า หนึ่งปุ่มแทนหนึ่งห้อง แล้วตอนนี้ตำแหน่งของพวกเราคือกลางยาน ดังนั้นเราไม่น่าจะอยู่ห่างจากห้องควบคุม จึงเดินไปมาบนเครื่องอุปกรณ์สื่อสารมีปุ่มทั้งหมดอยู่ สี่สิบหก ปุ่ม หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ถูกระบุไว้บนอุปกรณ์ ส่วนปุ่มที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นสีแดง เขาพยายามคิดตามในสิ่งที่หลานพูด ถ้าหากยานอวกาศลำนี้ถูกแบ่งออกเป็น สี่สิบหก โซน โซนที่หนึ่ง และ สี่สิบหก อยู่ริมสุดของยาน ส่วนห้องที่ ยี่สิบเอ็ด คือห้องที่พวกเรากำลังยืนอยู่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของตัวยาน แล้วปุ่มสีแดง ยี่สิบเจ็ด นั้นอาจจะเป็นห้องควบคุม จึงรู้สึกลังเล แล้วถ้าตัวเลขมันไม่ตรงกับตำแหน่งของห้อง อย่างนั้นไม่เท่ากับว่าเราต้องสุ่มตัวเลขเพื่อเลือกตำแหน่งห้องงั้นเหรอ แล้วถ้าปุ่มสีแดงที่ ยี่สิบเจ็ด มันไม่ใช่ห้องควบคุมละ แต่มันกลับเป็นห้องรักษาความปลอดภัย หรือไม่ก็ห้องอื่น มันเสี่ยงเกินไปที่เราจะต้องคาดเดาตำแหน่งแบบนี้ อืม ถึงมันจะเสี่ยง แต่ก็ยังดีกว่านั่งรอให้เอเลี่ยนมาหาเรา หรือนายอยากเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับฮันเตอร์ในหนังเรื่องผีชีวะ ที่มันรุมโจมตีเข้าที่ประตูของพวกเรา และเราทำได้เพียงแค่จ้องมองไปที่ประตูที่กำลังถูกทำลายอย่างทรมาน โดยที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถึงแม้ว่าห้องที่ ยี่สิบเจ็ด จะกลายเป็นห้องรักษาความปลอดภัยแทน แต่ก็อาจจะมีอาวุธอะไรบ้างก็ได้ จึงรู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที คงไม่ฉลาดเท่าไหร่นัก ถ้าต้องมาโต้คารมกับผู้หญิง พวกเธอจะเริ่มล่ายยาวและเริ่มสั่งสอนเมื่อถูกคัดค้าน หรือถูกปฏิเสธ เขาพยักหน้าทันที ได้ ตกลง ไม่มีปัญหา ผมคิดว่าพวกเราควรออกไปค้นหาด้วย ดีกว่ารออยู่ที่นี่ เอาเป็นว่าผมเห็นด้วยกับคุณ หลานเริ่มยิ้มออก ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายเป็นคนดี นายยอมรับความคิดเห็นของผู้หญิง เฮ้เฮ้ งั้นฉันจะเชื่อใจนายแล้วกัน แต่นายจะต้องปกป้องฉันด้วยล่ะ เจิงผูกเหล็กสามท่อนคาดไว้ที่หลังของเขา ส่วนท่อนที่ถือไว้คือท่อนที่หนาและยาวที่สุด เขาไม่พูดต่อ ทำเพียงดูหลานปลดล็อกประตูจากแสงสีแดงเปลี่ยนเป็นแสงสีเขียว เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆและวิ่งออกไป ใช่ การคำนวณของฉันถูกต้อง ห้องสำคัญสำคัญจะติดหมายเลขและมีอุปกรณ์การสื่อสารทั้งหมด แล้วเพิ่งผ่านห้องที่ ยี่สิบห้า ดังนั้นห้องควบคุมคงต้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ส่วนพูดกับอีกสี่คนขณะที่พวกเขากำลังเดินออกจากห้อง อีกสี่มอง รอบๆอย่างกระวนกระวายใจ แล้วจู่ๆเจียก็ถามขึ้นมาว่า เราจะทำอะไรต่อ ถ้าพบห้องควบคุม ฉันคิดว่าเราควรไปหาเจิงกับหลานนะ พวกเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มพวกเรา ส่วนตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ หรือตาย ถ้าอยากเจอพวกเขา ฉะนั้นพวกเราถึงจะต้องไปที่ห้องควบคุมก่อนอันดับแรก ยังไงล่ะ เราไม่คุ้นเคยกับยานลำนี้ แถมเรายังไม่รู้ว่า Alien มันอยู่ที่ไหน ตรงไหนมีอาวุธ ตรงไหนมีอาหารและน้ำ แล้วนายจะรู้ไหมว่าห้องน้ำอยู่ไหน ดังนั้นเราจึงต้องหาห้องควบคุมให้เจอ เพื่อเรียนรู้แผนผังและที่ตั้งของยานลำนี้ เราถึงจะสู้กับพวกมันได้ เจียคิดจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ในที่สุดเขาก็เลือกที่จะเงียบไป ซีโร่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาขึ้นมาว่า เร็วขึ้นหน่อย ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังไล่หลังเรามา ถึงแม้มันจะอยู่อีกไกล แต่ฉันสัมผัสถึงความอันตรายของมันได้ชัดเจนมาก แคปป้าพยักหน้า และพูดด้วยภาษาจีนอย่างรวดเร็วขึ้นมาว่า ใช่ อันตรายมาก ผมแน่ใจว่ามันต้องเป็น Alien ส่วนขมวดคิ้ว เอาละ ทันทีที่ผ่านห้องโถงทางซ้ายไป ขอให้ทุกคนเริ่มวิ่ง เราต้องหาห้องควบคุมให้เจอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากการคำนวณของผมถูกต้อง ห้องควบคุมจะเพิ่มโอกาสในการมีชีวิตรอดของพวกเรา ในเวลาเดียวกัน เจิงอยู่ไม่ไกลจากสวน ทั้งสองคนเดินอย่างระมัดระวังไปห้อง ยี่สิบเจ็ด หลังจาก ที่ในขณะรันก็ตะโกนขึ้นมา หยุด เดี๋ยวฉันจะเข้าไปตรวจสอบห้องนั้น ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ให้นายตัดสินใจตามสถานการณ์ด้วยตนเอง จากนั้นเธอก็เดินเข้ามาในห้องคนเดียว เจิงพึมพำด้วยรอยยิ้มที่ขม พูดง่ายนี่ ให้ตัดสินใจตามสถานการณ์ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไง ก็ตายอยู่ดี ถึงแม้ว่าเขาจะบ่น แต่เขาก็ยังคงจดจ่อกับสถานการณ์โดยรอบ กล้ามเนื้อทั้งหมดของเขาหดเกร็ง มือของเขากำท่อนเหล็กไว้แน่น แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขาถึงรู้สึกอึดอัดราวกับว่ามีอันตรายอยู่ใกล้ตัวเขา ซึ่งมันทำให้เขาเสียประสาทเพิ่มมากขึ้น ประมาณหนึ่งนาทีต่อมา หลันเดินยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เธอยิ้ม มันสุดยอดมาก การคำนวณของฉันถูกต้อง ห้องนี้เป็นห้องที่ ยี่สิบสาม ส่วนห้อง ยี่สิบสอง เราเดินผ่านมันมาแล้ว ถ้าเราเดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเจอห้องควบคุม อืม นายดูหน้าซีดๆนะ นายกลัวอะไรหรือเปล่า เจิงฝืนยิ้ม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่รู้สึกกังวลยังไงไม่รู้ บางทีเราน่าจะหาที่ซ่อนก่อนนะ หลานส่ายหัว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เราทำอย่างนั้นไม่ได้ การแยกออกจากกลุ่มมันก็อันตรายอยู่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งเราอยู่ใกล้ห้องควบคุม เราจะต้องไปให้ถึงที่นั่นก่อน ฉันรู้บางทีนายอาจจะรู้สึกไม่ดี แต่นายอดทนอีกสักหน่อย ได้ไหม เจิงยิ้มอย่างขมขื่น ช่างเถอะ เราไปกันต่อดีกว่า ผมยังสบายดี แค่รู้สึกกังวลใจนิดหน่อยนะ เฮ้อ ผู้หญิงอย่างเธอนับว่าหายากนะ ผมเอง ยังไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้มาก่อนเลย ส่วนใหญ่คงหวาดกลัว ถ้าต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ รันหัวเราะ <laughs> ฉันเข้มแข็งอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ พ่อแม่ของฉันเสียชีวิตตอนครบรอบวันเกิดอายุสิบสองของฉัน พวกท่านประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตอนที่พวกท่านกำลังเดินทางออกไปซื้อเค้กวันเกิดให้ฉัน ถ้าฉันไม่เข้มแข็ง จะได้มีชีวิตอยู่จนถึง ป่านนี้ได้ยังไง ดังนั้นสำหรับสาวที่สวยเยี่ยมอย่างฉัน นาย จะต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องฉันอย่างเต็มที่ อืม ขณะที่หลานกำลังเข้าสู่หัวมุมทางเดิน เธอยังคงพูดคุยกับเจิงด้วยเสียงหัวเราะ ทันใดนั้น ลิ้นที่เต็มไปด้วยฟันที่ยิงพุ่งตรงมาจากด้านหลัง และเจาะทะลุหัวไหล่ของเธอ เลือดสีแดงสาดกระเซ็นอาบใบหน้าของเจิง ดวงตาของเจิงเป็นสีแดงกรำ เขารู้สึกราวกับว่ายังได้ยินเสียงหัวเราะของหลานดังก้องอยู่ในหูของเขา และคำพูดที่ว่า นายจะต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องฉันอย่างเต็มที่ ไม่